สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนปุ๊กลุ๊กตอบความสัมพันธ์ไมค์ ภัทรเดชออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวความรักสำหรับนางเอกสาวปุ๊กลุ๊ก ฝนทิพย์สำหรับความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มไมค์ ภัทรเดชโดยเธอนั้นได้เปิดใจผ่านรายการสามแซ่บหนุ่มกรรชัยถามว่าถามถึงไมค์หน่อยมันเป็นยังไงกันแน่ปุ๊กลุ๊กกับไมค์ตอบว่าคือมันไม่ได้มีสถานะสื่อมวลชนชัดเจนแต่คือในชีวิตเราทุกวันนี้เขาก็คือเพื่อนที่คุยกันทุกเรื่องกรรชัยถามต่อว่าย้อนกลับไปคือสถานะแฟนใช่ไหมปุ๊กลุ๊กตอบว่าจริงๆยังไม่อยากพูดว่าแฟนแต่มันบังเอิญพูดในสื่อไปก็เลยต้องเป็นไปตามนั้นกรรชัยถามว่าวันนั้นกับวันนี้ยังเป็นแบบเดิมไหมปุ๊กลุ๊กตอบว่าวันนั้นกับวันนี้ต่างกันตรงที่เราเหมือนลดสถานะกันมาแล้วแต่เรื่องปฏิบัติต่อกันก็ยังเหมือนเดิมกรรชัยถามว่ามันหมายความว่ายังไงชมพู่พูดต่อว่าเดี๋ยวแปลให้ก็คือลดสถานะกันไปแล้วกลับมาคุยกันแต่กับพับลิกหรือสาธารณะเราไม่ต้องสรุปว่าเราเป็นอะไรกันเรารู้กันสองคนแอปถามว่าตั้งแต่หลุดปากให้สัมภาษณ์ไปคราวนั้นบรรยากาศมันเปลี่ยนไปเลยหรอปุ๊กลุ๊กตอบว่าคือหนูรู้สึกว่าหนูยังอยากมีผลงานที่ดีๆอยากให้คนถามที่ตรงนั้นมากกว่าชมพู่ถามว่าแล้วพอไม่ได้ระบุสถานะแล้วคนโฟกัสน้อยลงไหมปุ๊กลุ๊กบอกว่าเยอะกว่าเดิมอีกแต่ก็สบายใจดีถ้าคือถามก็จะตอบเหมือนเดิมก็คือยังไม่มีสถานะก็ถามอีกว่าตั้งแต่ลดสถานะไปมีคนมาจีบบ้างไหมปุ๊กลุ๊กตอบว่าไม่มีเลยค่ะเพราะว่าไม่เจอใครเลยกรรชัยถามต่อว่ากลัวไหมสถานภาพคลุมเครือที่เราพูดไปแบบนี้มันยิ่งทำให้ไม่มีใครกล้าเข้ามาแบบต่างคนต่างเวแต่พอเรามากักแบบนั้นมันเหมือนทำให้ไม่มีใครกล้าเข้ามาปุ๊กลุ๊กตอบว่าหนูก็ไม่อยากให้ใครเข้ามากรรชัยถามต่อว่าแล้วเขาล่ะปุ๊กลุ๊กตอบว่าเขาก็ไม่อยากให้ใครเข้ามาคือณวันนี้ต่างคนต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันต่างคนต่างโอเคในสถานะที่ไม่มีสถานะกรรชัยถามต่อว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเขาไปเจอคนอื่นปุ๊กลุ๊กตอบว่าไม่ได้ค่ะไม่ได้ตกลงกันไว้แบบนี้ถ้าเกิดเรามีคนอื่นก็ไม่ได้เหมือนกันชมพู่พูดเสริมว่าไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนเราเป็นเพื่อนกันแต่ถ้ามีคนอื่นไม่โอเคหลังจากนั้นต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายไม่ว่าจะเป็นสูงวัยขนาดนี้แล้วยังจะมาให้สัมแบบนี้อีกดังก็ไม่ดังบอกแฟนกันยากตรงไหนกั๊กคือเสื้อชนิดหนึ่งเดี๋ยวเลิกกลัวเสียหน้าบอกแฟนยากตรงไหนงงแต่อีกฝ่ายไปมีคนอื่นไม่ได้งงเป็นต้นเอาเป็นว่าเรื่องความรักเป็นเรื่องของคนสองคนครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ